ลองดูนะครับอุ้ย <laughs> ผมบอกเลย <laughs> นะครับผมกระแทกได้นะครับค่อยๆเร่งได้นะครับผม นะครับผมคือต้องบอกก่อนนะว่าตัวเนี้ยมันมีคน request มาขอมานานมากแล้วนะครับ ก็คือตัว PWM ปรับรอบนะครับ ไฟอาจจะมืดนิดนึง ผมอาจจะใช้ไฟเพิ่มเสริมนะครับ ตัวนี้นะครับออกมาแล้วนะครับผมเป็น PWM นะครับผมดิจิตอลนะครับ ชื่อจริงๆคือมันเป็นตัว ESC แหละนะครับผมตัวนี้สเปคอยู่ที่ 100 แอมป์นะครับผมขับมอเตอร์ 12 โวลต์และ 24 โวลต์ได้นะครับดูข้างๆไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับเราก็จะต่อใช้งานให้ดูด้วยนะครับในคลิปนี้นะ สินค้าตัวนี้เป็นตัวต้นแบบนะครับ สินค้าจริงเนี่ยมีอันนี้อยู่นะ มีฝานะครับ เป็นฝาล็อกเหมือนตัวรีเลย์เลยนะครับ นี่นะครับ ระบบตัวนี้นะครับใช้เป็น MOSFET นะครับผม เป็นเบอร์ IRFZ44N นะครับ สเปคจริงอยู่ที่ 49 แอมป์นะ peak 160 แอมป์ต่อตัวนะครับขับโหลดได้สูงสุดที่ 246 แอมป์นะครับ peak สูงสุดที่ 800 แอมป์นะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมแนะนำไว้ที่ 100 แอมป์นะครับ เพื่ออายุการใช้งานของมัน ที่ยาวนานขึ้นนะครับผมแล้วก็ไม่ค่อยร้อนนะ อันนี้ทดสอบจริงแล้วนะครับ จากกลุ่มผู้ทดสอบนะครับ จริงๆอ่ะมันทำนานแล้วแหละนะครับผม แต่ว่าต้องมีการทำแบบต่างๆอ่ะนะครับผมให้ได้คุณภาพที่ดีที่สุดนะครับ ให้มันออกมาดีที่สุดนะครับผมจะให้ผมทำแค่ 4-5 วันอ่ะแล้วออกมาขายเลยผมทำได้นะ แต่คุณภาพจะไม่ดีนะครับ ตัวนี้ก็เลยทำกันมาโอ้ยาวนานมากนะครับ หลายเดือนเลยนะครับ ทดสอบในห้องแลบยาวเหมือนกันนะครับ กี่เดือนไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็เอามาทดสอบจริงกับกลุ่มผู้ทดสอบนะครับผมแรกๆจะเอามาทดสอบกับกลุ่มผู้ทดสอบแค่2ท่านนะ แต่เอาไปเอามามีคนขอมาว่าขอเอามาทดสอบหน่อยขอมาลองหน่อยเงี้ยเยอะมากนะครับ สุดท้าย8ท่านนะครับ <laughs> เหลือให้ผมแค่2ตัวนะ ต้นแบบออกมา10ตัวนะครับผม แต่ผมได้จริงๆคือ แค่2ตัวนะครับ เพราะว่ากลุ่มผู้ทดสอบขอไปหมดเลยนะครับผม เหลือ2ตัวเก็บไว้ทดสอบเองแล้วก็มารีวิวด้วยนะครับ นี่ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะครับ นะครับผมทดสอบแล้วกับกลุ่มผู้ทดสอบนะผ่านไม่มีปัญหานะผู้ทดสอบบอกว่าเฮ้ยพี่ ผมคิดว่ามันจะร้อนอ่ะ heatsink อ่ะเอาไปเอามาแม่งไม่ร้อนว่ะมันอุ่นๆเลยนะครับจับได้เลยกับการขับโหลดมอเตอร์นะครับผม12โวลต์250วัตต์350วัตต์อะไรเงี้ย12 24โวลต์เนี่ย ต่อ2ตัวนะครับผมขนาดนั้นอ่ะปรากฏว่าพี่มันไม่ค่อยร้อนเลยนะ เกินคาดเลยนะผมก็คิดว่ามันเกินคาดเหมือนกันนะครับเนี่ยนะครับผมสภาพแบบนี้นะครับผมมี capa เก็บ ประจุนะครับผมอยู่ที่ 1,000 ไมโครฟารัดนะครับผม2ตัวนะครับเป็น 2,000 ไมโครนะครับเหลือๆเลยนะ นะครับผมใช้ ตัวนี้เป็นแบบ Open Source นะลืมบอกนะเป็น Open Source นะครับสามารถปรับแต่งนะเพิ่ม MOSFET ได้นะครับเป็นตัวนี้เป็นเบอร์ RFZ44N นะครับผมสเปค 49 แอมป์นะต่อชิ้นนะครับสเปคจริงนะครับมี 5 ตัวนะครับนี่1 2 3 4 5 แล้วก็ตัวนี้เป็นไดโอด bridge นะครับผมกันไฟย้อนนะครับกันไฟย้อนกันไฟช็อตนะครับ เป็น bridge 60 แอมป์เลยนะครับเยอะมาก นะครับสเปคอย่างดีนะครับชิ้นส่วนแต่ละชิ้นคือใช้เป็น high class นะครับผมไม่ใช้เป็น low grade นะนะครับสายตัวนี้จะเป็น standby แล้วนะครับ15 เซนนะครับจะเลือกไม่ได้เหมือนตัวรีเลย์นะครับ ตัวนี้มี jumper นะครับ jumper ยังไม่เสียบโอเคเดี๋ยวไปเอามาใส่นะครับ jumper ตัวนี้นะครับถ้าเสียบปุ๊บเนี่ยไฟเลี้ยงจะเข้า receive นะครับโดยที่เราไม่ต้องต่อไฟเลี้ยงเพิ่มนะวงจรแปลงไฟเลี้ยงเพิ่มนะครับเราเสียบใส่ได้เลยแต่ว่ามันมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงนะครับถ้าต่อ ถ้าต่อ resist เนี่ยใส่กับรีเลย์ของ SWRC 30 แอมป์ 2R เนี่ย ด้วยเนี่ยผมไม่แนะนำใส่ jumper นะครับถอด jumper ออกแล้วก็ใช้ตัวเป็น step down นะครับใส่เข้าไปแทนนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะแย่งไฟกันนะครับเดี๋ยวไฟจะไม่พอนะครับไฟจะไม่พอตัวชิปตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมต่อให้ดูแล้วกันนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว โอเคไฟหายไปมันดูครึมเนาะแต่ไม่เป็นไรนะครับเห็นอยู่เนาะ อ่ะนะครับผมจะลองต่อให้ดูนะครับโดยการใช้มอเตอร์ตัวนี้นะครับเป็นมอเตอร์ 12 โวลต์ 250 วัตต์นะครับ ตัวนี้นะเป็นมาตรฐานที่เราใช้กันเลยนะครับ ปึ๊บ วางไปนะครับแล้วผมก็จะต่อนะครับตำแหน่งการต่อดูที่ไดอะแกรมก็ได้นะครับตัวอย่างการต่อนะครับต่อใช้ร่วมกับระบบขับ4ก็ได้ขับ2ก็ได้นะครับตัวนี้ก็ดูตามไดอะแกรมเลยนะครับ อ่ะสายมอเตอร์ดิไม่ใช่สายแบตเตอรี่สายมอเตอร์นะครับเส้นแรกผมจะต่อที่ขาริมสุดนะครับ สายมอเตอร์กับขั้วได้นะมอเตอร์ก็แค่จะกลับสายกลับการทำงานแต่แบตเตอรี่ห้ามต่อผิดนะถ้าต่อผิดคือ ไม่มีการต่อผิดนะครับเพราะว่ากระแสมันสูงถ้าใส่ระบบการต่อผิดเนี่ย ตัวระบบการต่อผิดแหละจะมีปัญหาแทนนะครับ ปึ๊บผมก็จะใส่เข้าไปโอ้โหขันมันใหญ่มากเลยอะ สักครู่นะครับ ขันไม่โดนด้วย ขนาดใหญ่ขนาดไหนดูประมาณมือผมอะผมยังไม่เคยวัดเลยเหมือนกันมันวัดมันมีแหละแต่ผมจำขนาดจริงไม่ได้นะครับ มันเป็นพารามิเตอร์อยู่มีค่าพารามิเตอร์อยู่ อันนี้บวกโอเคครับกันผมจะต่อให้ถูกต้องเลยนะครับ ลบของมอเตอร์อยู่ขาริมสุดฝั่งนี้นะ สังเกตด้านล่างก็จะเห็นนะครับมันจะมีสกรีนเขียนอยู่ ดูตามภาพเลยก็ได้นะครับตอนต่อเนี่ยมันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าภาพมันมืดครับ โอเคส่วนขั้วบวกของมอเตอร์นะครับต่อเข้าขาตรงนี้นะครับอันที่2นะครับดูตามภาพขึ้นประกอบก็ได้นะครับเพราะว่ามันมืดอ่ะใช้ GoPro ถ่ายแล้วเนี่ย กล้องถ่ายวิดีโอเฉพาะมันมีปัญหานะครับ เสร็จแล้วไฟ input เนี่ยเราต้องมาจากแบตเตอรี่ 12 โวลต์หรือ 24 โวลต์ก็ได้นะครับแต่ณที่เนี้ยผมไม่สามารถเอาแบตเตอรี่ออกมาได้นะเพราะว่ามันติดรถอยู่เอาออกมาไม่ได้นะครับเรามาถ่ายในบ้านเนาะผมจะใช้เป็น switching แทนแล้วกันนะครับเป็น switching 30 แอมป์นะครับตัวนี้ผมปรับไว้อยู่ประมาณ 15 โวลต์เดี๋ยวใช้มิเตอร์วัดให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะใช้สายตัวนี้นะครับต่อเป็นสายพ่วงนะครับเป็นจ้ำเข้ากันนะครับ โอเค เสร็จแล้วผมก็จะเอาขั้วบวกเนี่ย เข้าขา ตรงกลางตรงนี้นะครับ ขันคลายก่อน ใครไม่อยากดูคลิปนะครับผมขี้เกียจฟังผมเพ้อเจ้อนะครับก็ดูตามไดอะแกรมแล้วก็ปิดไปได้เลยนะครับ ไม่เป็นไรนะถ้าใครอยากดูต่อก็ดูได้นะครับผม ถ้าเป็นคลิปเนี่ยก็จะแจ้งละเอียดกว่านะครับละเอียดกว่าไดอะแกรมนะครับ เพราะว่าเราคุยกันเนาะ ก็ขันเข้าไปนะครับไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่าเนี่ยอยู่ขาใต้ขาตั้งเลยไหนดูดิโอเคยังเห็นอยู่ขึ้นไปหน่อย ส่วนขั้วลบนะครับผมเข้าขา นอกสุดนะครับ ฝั่งนี้นะฝั่งคาปานะครับ กลับขั้วไม่ได้นะ แบตเตอรี่นะ ต่อผิดขั้วคือควันเลยนะครับผม ต่อควันเลยนะครับ อันนี้ไม่รับประกันให้นะจ๊ะ มาดูกันผมต่อเรียบร้อยแล้ว ไฟเอา ไฟก่อนมองไม่เห็นกันนะครับ นี่นะครับต่อแล้วนะครับ สายมอเตอร์นะครับ เส้นใหญ่ๆนี่นะ นะครับขั้วลบนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีสกรีนเขียนอยู่นะครับ เห็นไหมลบนะครับ บวกนะครับ แล้วก็บวกจาก V in นะครับ ตัวนี้เป็น V in นะครับ แล้วก็ GND คือ ground นะครับ หรือว่าขั้วลบจากแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่หรือแหล่งจ่ายนะ จะใช้อะไรก็แล้วแต่ท่านเลยนะจ๊ะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ สายเซ็นเซอร์ตรงนี้นะ ไปต่อที่ Channel 3 ของ Receive นะครับ ตัวนี้ไปต่อ 1 2 ไม่ได้นะ ต่อ 1 2 คือพอเปิดปุ๊บนี่คือมอเตอร์วิ่งเลยนะครับ ช่อง 3 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวต้องเอา jumper เดี๋ยวผม jumper ก่อน โอเค มาแล้วนะครับ jumper เนี่ยแถมไปด้วยนะครับ นี่นะครับ jumper แบบนี้นะครับ เห็นไหมเล็กๆนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้มีแถมไปด้วยนะ ไม่ต้องซื้อแยกหรืออะไรนะครับ มีแถมไปให้นะครับผม ผมก็เอาเสียบเข้าไปเลย ไม่ต้องขันอะไรทั้งนั้นอ่ะ มันเป็นซ็อกเก็ตเสียบนะครับ เป็นร่องเสียบนะครับ ตรงปลั๊กแดงนะ แล้วก็เสียบเข้าไปเลย มองไม่เห็นอ่ะ อึ๊บ โอเค เห็นกันไหมเอ่ย โอเค นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนิ้วโป้งผมเห็นไหมนะครับ กล้องก็ขยันดับเหลือเกิน นี่นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ เสียบแบบนี้ปุ๊บ ไฟเลี้ยงนะครับ มันก็จะแบ่งจากระบบวงจรตัวนี้นะครับผมไฟเลี้ยง5โวลต์เนี่ยเข้าไปที่ receive ด้วยนะครับ แต่นะครับมันมีข้อแม้อยู่นิดนึงนะครับ ก็คือถ้าต่อรีเลย์เนี่ยเข้าไปด้วยช่อง 1 ช่อง 2 ช่อง 3 ช่อง 4 ช่องอะไรก็ช่างอ่ะ ต่อรีเลย์เข้าไปด้วยเนี่ย หรือว่า receive เนี่ยมันมีอุปกรณ์ต่อพวกอื่นๆเนี่ย ผมไม่แนะนำเสียบ jumper นะครับ เพราะว่าอะไร ระบบ receive เนี่ย พวกรีเลย์ต่างๆเนี่ย มันจะแย่งไฟจากระบบเนี่ยนะครับ ระบบตรงนี้นะครับ มันจะทำให้ MCU เนี่ยอาจจะไม่ทำงานนะครับ แต่ในเวอร์ชัน2เนี่ยผมจะปิดฟังก์ชันอยู่ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นฟังก์ชันสตาร์ทนะครับ ก็คือปิดฟังก์ชันสตาร์ทไปเลยให้มัน run on เลยนะครับ เวลามันทำงานเนี่ย มันจะไม่ มันแย่งไฟกันก็ไม่เป็นไรอ่ะ นะครับ แต่ตัวเนี้ยอย่าแนะนำอย่าเพิ่งแย่งไฟมันก็ไม่ได้มีปัญหาเลยหรอกนะครับ จริงๆมันไม่มีปัญหาเลยเลย แต่ว่าตัวนี้นะครับผมสั่งตัวนี้นะครับ ช่วงนี้นี่มีของแถมด้วยนะครับ แถม step down นะ step down นะครับ จาก NTW เลยนะครับ ของคุณภาพสูงนะครับ step down ที่เป็น high grade โดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับระบบ receive อย่างดีเลยนะครับผม มีแถมให้ด้วยนะ แล้วก็มีโปรโมชั่นลดด้วยนะครับ ทันทีเลย 100 บาทต่อชิ้นนะครับ ซื้อ 10 ชิ้นลด 1,000 นะครับ จุกๆไปเลย โปรเปิดตัวนะครับผม เดี๋ยวผมเสียบ switching ก่อนนะครับผม ตอนนี้ switching ผมทำงานแล้วนะครับ แต่ว่าผมยังไม่เปิดสวิตช์นะครับ ตรงนู้นนะครับให้เข้ากับบอร์ดนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดไฟให้ดูว่าไฟมาเท่าไหร่นะครับผม ก่อนอื่นปรับมิเตอร์ไปที่ย่านโวลต์นะครับ ผมมองไม่ค่อยเห็นเลยแหละ <laughs> แล้วเราวัดดูกันนะครับว่าขึ้นเท่าไหร่นะครับผม ขออนุญาต อย่าดูดกูนะ เห็นไหมครับผมตอนนี้แบตเตอรี่นะครับไม่ใช่แบตเตอรี่นะครับ switching มาที่ 15.62 โวลต์นะครับ switching ไฟน่าจะพอนะน่าจะพอสำหรับมอเตอร์นะ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันมอเตอร์กินกระแสเยอะนะครับโอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับผมต้องทำยังไงหลังจากนั้นผมแนะนำให้เปิดรีโมทก่อนนะผมรีโมทที่เชื่อม receive แล้วไม่เปิดก่อนก็ได้นะแต่ผมแนะนำดีกว่านะย้ำว่าแนะนำดีกว่านะครับผม ป้องกันไว้ก่อนนะครับเกิดอุบัติเหตุมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะครับจากนั้นนะครับผมก็จะปล่อยไฟเข้ากับบอร์ดเลยนะครับผมเปิดสวิตช์นะครับปึ๊บเห็นไหมครับไฟกระพริบ เห็นไหมครับ โอเคพอไฟขึ้นค้างนี้คือพร้อมทำงานนะครับลักษณะไฟกระพริบตัวนี้นะครับผมมันเป็น run start นะครับผมในเวอร์ชัน2เนี่ยผมจะตัดออกไปเลยนะครับแต่ว่าในเวอร์ชันแรกเนี่ยก็คือจะทำให้แจ้งสถานะว่าตอนนี้ระบบกำลัง วัดค่าอยู่อ่านค่าอยู่อย่างละเอียดนะครับ ตอนนี้รีโมทผมก็ connect receive แต่มันไม่ขึ้นนะครับ ถ้าไม่ขึ้นแบบนี้เวลาเราโยกเนี่ยมันจะช้ากว่ามันจะหน่วงนะครับให้แนะนำให้ปิดรีโมทแล้วก็เปิดใหม่นะครับนี่แบบนี้นะครับให้มันขึ้นมาตรงนี้ก่อน เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วผมจะลองเร่งดูนะครับจากมอเตอร์ก่อนมันกระแทกนะครับผมจะค่อยๆเร่งนะเร่งช้าๆนะครับ นะครับผม ความร้อนมีไหมผมลองแล้วนะเอาทิ้งไว้อย่างเงี้ยแบบไม่มีโหลดนะครับทิ้งไว้เป็น โอ้เปิดทิ้งไว้อย่างเงี้ย switching ร้อนนะครับผมจน switching ตัดไปเลยนะครับแต่ ไม่ใช่รีเลย์ดิตัว PWM ไม่มีอุณหภูมินะมีนะแบบจับแบบไม่ร้อนเลยผมว่าไม่อุ่นด้วยซ้ำนะครับ ตอนนี้จับได้แล้วนะ เนี่ยอันนี้คือไม่มีอุณหภูมินะเหมือนอุณหภูมิห้องเลยนะตอนนี้ไม่รู้สึกเลยนะ อาจจะมากกว่านิดนึงนิดเดียวจริงๆนะครับไม่ถึง1 ถึง 2 องศาผมว่าอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าเราเป็นMOSFET แบบ IRFZ 44N นะครับตัวนี้สเปคก็คือมันเป็น High Grade อยู่แล้วนะครับ นะครับผมเร่งกระแทกได้ไหมได้ครับ แต่คุณแน่ใจนะว่าคุณจับอยู่นะผมไม่แน่ใจตัวเองเหมือนกันว่ามันหนักมากเลยมอเตอร์นะครับลองดูนะครับอุ้ย <laughs> ผมบอกเลย <laughs> นะครับผมกระแทกได้นะครับค่อยๆเร่งได้นะครับผม แต่ตัวนี้เนี่ยผมแนะนำใช้ร่วมกับระบบรีเลย์นะครับรีเลย์ที่เป็นระบบขับตีนตะขาบขับ2นะครับ เนาะโอเคนะครับผมตัวนี้สนใจสั่งซื้อกันได้นะครับผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ของเข้าหรือยังนะในตอนลงคลิปไปแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ล็อตแรกเนี่ยบอกก่อนเลยว่าฮังการีมาหมดแล้วนะครับผมส่งมาฮังการีหมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเปิดตัวมาราคา690 บาท แต่เดี๋ยวก่อนนะครับแจ้งไว้ก่อนเลยนะครับผมโปรโมชั่นร้อนนะครับผมก่อนฝนนะจัดไปเลยครับลดไป100 บาทต่อชิ้นครับพี่สั่งไป10 ชิ้นผมลดให้ 1,000 นะครับ นะครับผมไม่พอนะผมแถม step down ตามภาพนี้ให้ด้วยนะครับผมแถมพี่ด้วยอีก1ตัวนะแบบพร้อมใช้งานเลยนะแบบมีสายไปด้วยนะครับก็คือแบบพี่ไปต่อกับ receive พี่ใช้งานได้เลยนะครับพี่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะครับ step down นี้ให้ไปเผื่อกรณีพี่ไปใช้ร่วมกับรีเลย์นะครับไปต่อกับรีเลย์นะครับแบบตามไดอะแกรมแบบเนี้ยนะครับผม ต่อร่วมกับ receive อะไรเงี้ย receive ไปต่อ servo ต่อ รีเลย์อะไรเงี้ย ให้ใช้ step down ร่วมแต่ถ้าพี่ใช้แค่เนี้ยเนี่ยเอาแค่นี้นะผมแล้วมีแค่บอร์ดตัวเนี้ย พี่ไม่ต้องใช้ step down ได้ครับผมพี่เสียบ jumper พี่ใช้งานได้เลยนะครับ ปิดรีโมทก่อนแม่งลองแหละรำคาญมัน นะ โอเค กรณีต่อ2ตัว พร้อมกันได้ไหมได้ครับผมพี่ต่อสาย Y นะต่อสาย Y แล้วก็ใส่2ตัวนะครับต่อแบตเตอรี่ขนานนะครับ มอเตอร์ขนานร่วมกันก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ถอด jumper ออกนะย้ำว่าถอด jumper ออกนะครับถอดออกให้หมดแล้วก็ใช้เป็นตัวแปลงไฟเลี้ยงแยกอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อความเสถียรที่สูงที่สุดนะครับผมโอเคนะผมก็ฝากนะครับผมสั่งซื้อกันด้วยนะครับผมน้องใหม่นะครับผมSuper ESC นะครับผมเป็นโมเดล S24 นะครับผม ESC 100A นะครับผมเข้าแล้วนะครับเวอร์ชัน1 Generation แรกนะครับผมหลังจากที่ สร้างทดสอบ กันมาอย่างยาวนานนะหลายเดือนมากนะครับบอกเลยว่าหลายเดือนมากนะครับ แล้วก็ทดสอบจริงจากกลุ่มผู้ทดสอบด้วยนะครับไม่ใช่แค่ว่าแม่งทดสอบแค่ในห้องแลบอะใช้งานจริงเป็นไงวะนี่ทดสอบจริงแล้วนะจากกลุ่มผู้ทดสอบทั้งหมด8ท่านนะครับผม โอเคนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสินค้าออกมาใหม่เดี๋ยวผมจัดให้นะช่วงนี้ผมแจกเป็นบ้าผมบอกเลยผมแจกเป็นว่าเล่นอ่ะคุยดีผมแจกหมดนะครับผม step down รีเลย์นะครับผมแถมเล่นๆไปเลยก็ได้นะครับผมพอใจแถมผมก็แถมครับผม <laughs> หลายคนจะรู้ดีนะใครเคยสั่งอะไรเงี้ยแล้วเขาจะรู้เลยนะว่าโอ้พี่แม่งบ้าว่ะเหี้ยแถมเป็นว่าเล่นเลยนะ <laughs> โอเคนะผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมฝากสั่งซื้อกันด้วยนะครับผมสำหรับ S24 นะครับผมESC 100 แอมป์นะครับผมฝากสั่งซื้อกันด้วยนะครับสเปคจริง 246 แอมป์นะ peak 800 นะแต่แนะนำไม่เกิน 100 ดีกว่าเพื่ออายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับผมโอเคนะผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีทุกคนบ๊ายบายครับสวัสดีทุกคนครับ